ท้ Hi, ทุกคนมื้อนี้เขาจะพาไปเที่ยวบางแสนในงบ500บาทกาันไปเบิ่งก,กันว่าเขาจะได้กินอย่างล้วไปฮอใส่กันไปกันเลย Let's go <S ทุกคนวันเดย์ทริปของเฮาเมื่อนี้500บาทแม่นบนรวมค่าน้ำมันรถเด้อและด้วยความที่วลัดมีคนขคับรถให้เฮากันเลยว่า ได้มีโอกาสถ่ายวิวเบิง่งวิวถ่ายคอนเทนต์กันไปและเมื่อน,นี้เขาจะเดินทางแบบขึ้นทางด่วนนะอะจืจอ้ได้ว่าเสีย2องปอมรวมทั้งหมดประมาณ1 2 0ยาวบาทอันที่จริงทริปนี้เขาก็บโ่ได้แพลนอย่างไรเนาะคิดแบบอยากไปทะเลใกล้ๆก็เลยชวนกันไปเทื่อนี้เป็นเทื่อที่3ที่เราได้มาบางแสนเนาะรู้สึกว่ามันไกลกลุ่เทปหลายๆแล,ล้วก็ไปง่ายเนาะทุกคน แป๊บๆเดี๋ยวประมาณแบบสองสโมงหรือว่าบบฮอตสองสโมงกัฮอตแล้วรู้สึกว่ามื้อน,นี้แดดดีอากาศดีเนาะขับรถไปก็เห็นเครื่องบินขึ้นนำ้ำขับรถบ่งวิวมาเพลินๆแป๊บเดี๋ยวกเเ็เข้าจูเขตชนบุรีเฮาจะมุ่งหน้าไปบางแสนกันแล้วทุกคนเป็นอีหยังที่เดินทางง่ายและก็ไกลกรุงเทพแห่งบุแพกใจที่คนกรุงเทพสวลายกัวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มากบางแสนกันและตอนนี้พวกเฮากะฮอตหาดบางแสนกันแล้วทุกคนมื้อน,นี้แมนวันอาทิตย์นอะแต่วว่ารู้สึกว่า รดโบลาหรือว่าโบนานแน่นเกินไปโบคือสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนนี่จะหนานแน่นรถติดเลยแหละเดี๋ยวตอนนี้เขาไปหาบอนจอดรถกันก็ทุกคนเขามาฮอดแล้วหาดบางแสนเดี๋ยวเขาเข้ามาเบิ่งกันว่าเขาจะซื้ออย่างกินแน่เพราะว่าตอนนี้อากาศฮ้อนแห้งนะจ๊ะ Let's go ตอนนี้คือรัดกําลังจะหาบอลน,นั่งแต่ก่อนจะหาบอลน,นั่งนั้นเฮาจะหาซื้อของกินไปกินกันเคยมาบางแสนก็หลายเธออยู่แต่ส่วนหลายก็ไปกินข้าวอยู่ฮานแต่เท่นี้เขาจะมาซื้อของกินอยู่ฮาอาหารที่ขายส่วนหลายก็จะซ้าๆกันเกือบทุกหารเลยทุกคนขายซีฟูด้ดขายหอยขายปูขายกุง้งขายเมื่ก้มต่าบอน้ออําบ่ออียงก็ แบบคือกันเกือบทุกหาน่ะทุกคนหลังจากที่เลาะไปเลาะมารัดกัตจะสินใจมาซื้อปูน้าหานี้ราคากระซำกันทุนนกฮานะเนาะรัดก็เลยว่าโอเคงั้นเอาฮานนี้ละกันเดี๋ยวเอื้อเพื่อนนั่นจะแกะปูให้เพื่นว่าเฮ้ากะโอเคกระซันเขาจะท่าเอาเลยว่าสันมันโบกไก่จากบนนั่งเฮ้ะะา มาแล้วเนาะเมนูปูมาของเฮาสามโตจานนี้ตกอยู่350้าบาทราคาก็ถือว่าเอาเลี้ยงกันอยู่เนาะทุกคนเนาะเฮากันยังมีเมนูยำปลาดุอีกเนาะทุกคนแต่ว่าอันนี้บร่ได้จ่ายเงินเนาะคนขับรถจ่ายให้เดี๋ยวเขาจะมาลองชิมปูกันซะก่อนสรสชาติก็ถือว่าหวานๆซดอยู่แต่บ่ยถึงขัน้นแบบซดจ๋าขนาดนั้นก็ไปกินยูฮานีกว่าทุกคนอันนี้แค่อยากมาลองเปลี่ยนบรรยากาศกินยูแคมฮานกันเลยว่ะ โอเคมากินยูฮานบางแสนแตลาดแนะนําคือแบบมาถึงบางแสนแล้วไปกินยูฮานเหมือนเดิมดีกว่าตอนนี้นั่งชิวๆกินปูกันไปคือแบบบบฮอนนะแต่ที่จริงก็คืออากาศฮ้อนเว่อร์พอเฮากันเลยแบบโอเคเกี่ยวกินปูแล้วกินอาหารแล้วจะไปลบฮ้อนไปแบบพึ่งเย็นก็คือเฮาจะไปคาเฟ่กันเพราะว่างบเฮาหาร้อยบาทยังบเบิร์ตนะจ๊ะเห็นซื้อไปหลายอย่างก็คือยังบเบิร์ตยังประมาณ30บาทนี่แหละว้าว <Wow. S 1> เฮากันเลยว่าจะไปคาเฟ่กันเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่กัน